เหมือนจริงๆ
ค่ะ
ดูก็รู้เลยว่าเนี่ยปามี่แล้วเนี่ย
7:31 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้เราพักกันสักครู่นะคะ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่ม GSD ตราโสมเกาหลีตังกุยจับ ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์บ้านและอาคารลามิน่า มั่นใจผมมั่นใจถังเช่าผสมมัลติวิตามิน B
ลองรสดีซุปก้อนสิคะ ถึงรสชาติน้ำซุปกระดูกหมูแท้ เน้นๆ หอมกลิ่นรากผักชี โอ้ อร่อย แค่ 8 บาท ลองเลย วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2564
โปรแรงถล่มทลายส่งท้ายปี มากกับเครื่องใช้ไฟฟ้าลดสูงสุด 70%พร้อมผ่อน 0% นานสูงสุด 24 เดือน Electronica Amazing Sale at BITEC 5-13 ธันวาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา
โลกสมัยนี้ คิมต้องใส่ใจตัวเองเพิ่มขึ้น ปีหน้านมถั่วเหลืองบวกงาดำ มีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระ 2 เท่าจากสูตรเดิม เพิ่มประโยชน์ทุกวัน ดีทุกวัน
คุณกระเชนคะ ลดของทอดหน่อยไหม
ให้ทุกมื้อคือความสุขของครอบครัว
วางเกมได้แล้วลูก
เจ้าไม่รีบกินข้าวข้าจะจับเจ้ากิน
ให้ทุกมื้อคือความสุขของครอบครัว
ถ้าผ่านตรงนี้ได้ เราก็จะเก่งขึ้นอีกขั้น ดื่ม Nestle Pure Life ที่พัฒนาไม่หยุดนิ่ง สู่เทคโนโลยีการกรองผ่านไมโครฟิลเตอร์ละเอียด 0.2 ไมครอน เพื่อทุกหยดสะอาดใสเป็กมั่นใจ น้ำดื่ม Nestle Pure Life เท่านั้น
ทำไมเทพไทยถึงเป็นยาสีฟันสมุนไพรที่ใช้ง่ายครับ
เพราะรสดีไม่เฝื่อนค่ะ
แถมมีรสให้เลือกเยอะ
ใช่ มีรสดั้งเดิม spearmint mixed fruit
และก็นี่รสเกลือด้วยนะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่ว่าจะนอกกองหรือในกอง ยาตรีนิสิงเหสูตร3หมอมีเขามีมานานแล้วค่ะ ยาตรีนิสิงเหสูตร3ช่วยให้มดลูกเข้าอู่แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ ผลิตโดยบริษัทหมอมีจำกัด
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใน1ปี คุณอยากมีเงินเก็บเท่าไหร่ วางแผนการเงินใครๆก็ทำได้ พบโปรเดทลดหย่อนภาษีที่งาน Thailand Smart Money ครั้งที่ 11 11-13 ธันวาคม 2563 สกายฮอลล์ชั้น 3 เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว
ผมดื่มแบรนด์ทุกเช้า เช้านี้ผมพามาดูร้านออนไลน์ส่งตรงจากทะเล ลองเลย
พิเศษ 2 ขวด 99 บาท ที่ 7-Eleven ถึง 3 มกราคม 2564
ทำไมเราต้องซ่อมแว่นของร้านอื่นด้วยอ่ะ
ก็ไม่มีใครเขาใส่ใจลูกค้า เขาขายแล้วก็แล้วกันเรื่องอย่างไกลขนาดนี้จะมีใครก็เต็มใจตามมาซ่อมแว่น
KT Optic ใส่ใจอย่างเต็มใจ
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เป็นห่วงค่ะ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้
ทิฟฟี่แผงสีเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
พี่ไบร์ทอยากเพิ่มอะไรที่หวานๆหน่อยอ่ะ งั้นต้องมะลิแบบฝาเกลียว
ครั้งแรกกับมะลิฝาเกลียว สถานการณ์ไหนก็ไม่หกเลอะ อร่อยง่ายทุกครั้งที่เท ผลิตภัณฑ์นมข้นหวานตรามะลิ
ประกันลดหย่อนภาษี Super Return 10/5 ปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 รับเงินปีละ 20%ปีที่ 7 ถึงปีที่ 9 รับปีละ 100%ปีสุดท้ายรับ 110%ประกัน Super Return 10/5 จากโอเชียนไลฟ์ไทยสมุทรโทร 022078844
ขอแนะนำเป็ด Fresh Dish
แถมใช้ง่ายด้วย แล้วก็ทำความสะอาดโถสุขภัณฑ์ให้สะอาด แล้วนี่ไง แค่ปั๊มลงไป แค่นี้จริง ๆ ให้ห้องน้ำหอมสดชื่นทุกครั้งที่กด
ทั้งยังช่วยขจัดคราบที่เป็นต้นเหตุของเชื้อแบคทีเรีย
ไม่ใช่ศาสตร์ใดที่ซับซ้อนแต่เป็นศาสตร์ของเป็ด
SC Johnson
ไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้สำหรับคนแกร่ง ใหม่นิสสันนาวาร่า พร้อมชนะทุกอุปสรรคด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ ให้ความกล้าพาคุณออกไปสู่จุดหมายที่เหนือกว่า ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่ง
บ้านเราเลือก อิชิตันวิตามินวอเตอร์ C+E เราอยากให้ทุกคนใส่ใจตัวเอง ใช่ <laughs> นี่แหละเครื่องดื่มแห่งปีที่ครอบครัวเราเลือก อิชิตันวิตามินวอเตอร์
ถูกจริงประหยัดจริงต้อนรับปีใหม่ที่บิ๊กซีวีอาร์เฟรชไข่ไก่แพ็ค30 ฟอง ถูกจริง 89 บาท เบญจรงค์ข้าวขาวหอมมะลิถูกจริง 169 บาทซัมซุงตู้เย็น 7.4 คิวถูกจริง 6,490 บาท ถึง 13 ธันวาคมนี้ ถูกจริงประหยัดจริงที่บิ๊กซี
The Pepsi Black. No sugar, no regrets. But it's exciting.
Pepsi Max เต็มที่กับสิ่งที่ใช่ อร่อยซ่าเต็มที่ไม่มีน้ำตาล สนับสนุนโดย บริษัทรับเหมาก่อสร้างและออกแบบ SK มหาชัยจำกัด
7:37 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ทำเอาแฟนคลับเป็นห่วงกันนะครับ My You